สุดตั๊ก บงกชนั้นก็ได้โพสต์ภาพวันหยุดครอบครัว สะดุดตาเสื้อผ้าเจ้าสัวบุญชัยเจ้าสัวหมื่นล้าน น่าชื่นชมมาก เรียกได้ว่าอยู่ในวงการบันเทิงมาเป็นระยะเวลานานพอสมควร สำหรับนักแสดงสาวสุดเซ็กซี่ตั๊ก บงกช เบญจรงคกุลพลิกบทบาทเป็นสมทรงในเรื่อง ไอ้ฟัก เรียกได้ว่าโด่งมากในยุคนั้น และเป็นที่ทราบกันดีว่าตั๊ก บงกชได้สร้างความฮือฮาให้กับวงการบันเทิงเมื่อปลายปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จู่ๆก็ได้ประกาศแต่งงานกับนายบุญชัย เบญจรงคกุลประธานบริษัทดีแท็ก ซึ่งมีอายุมากกว่าหลายปี และมีน้องข้าวหอม เป็นโซ่ทองคล้องใจ ต้องบอกว่าล่าสุดตั๊ก บงกชนั้นก็ได้โพสต์ภาพวันหยุดครอบครัวโดยงานนี้เธอนั้นได้โพสต์ระบุข้อความว่าเมื่อวานไปเล่นน้ำทะเล และขับเจ็ตสกีไปเขาตะเกียบสระเอเตสระเอเม่ลืมถ่ายรูปไว้เพราะกลัวโทรศัพท์ลงจมน้ำ อาจไม่มีภาพเก็บบันทึกช่วงปิดเทอมทั้งหมด สระเอเตก็อาร์คเนอสระเอเตก็ทำเอาสะดุดตาเสื้อผ้าเจ้าสัวบุญชัยเจ้าสัวหมื่นล้าน น่าชื่นชมมากเพราะถึงแม้จะรวยกี่หมื่นล้านก็ยังดูใส่เสื้อผ้าที่เรียบง่ายไม่เวอร์วังนั่นเอง